ทุกอย่างบนความเชื่อ บนความศรัทธาและบนความรักและนับถือ ย่อมมีจริงอยู่เสมอ เมื่อใดหมดศรัทธาหมดความเชื่อหมดความนับถือหมดความรักที่นั่นจะไม่มีเหลือเลย จริงไหมลูก ไอ้ครั้นบอกว่าจะจับตัวเจ้าที่มาให้เห็น มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะทุกวันนี้ไอ้ใครที่ไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ไม่มีใครเคยเห็นตัวเจ้าที่สักทีหนึ่ง แต่สิ่งที่เรา ให้ค่าให้คุณให้ราคาให้ความเชื่อให้ความนับถือให้ความรัก ให้ความเคารพ มันเกิดจากอะไรลูก ใจที่กตัญญู เจ้าที่ถึงมีตัวตนไงลูก ที่ใดขาดซึ่งศรัทธาที่นั่นย่อมนำมาไม่มี อยู่จริง เมื่อศรัทธาอยู่ที่ใดที่นั่นคือ ความเชื่อที่แข็งแกร่ง ทุกทุกที่ มี คนผีเทวดา เพราะทุกที่เหล่านั้นมีคำว่า ศรัทธาอยู่ในใจคน ถ้าเกิดไม่มีคำศรัทธาตัวเดียว ไม่มีคำว่านับถือแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะลูก ทุกทุกที่ก็เป็นแต่เพียงว่างเปล่า เข้าใจไหมลูก เทวดา มีก็ต่อเมื่อศรัทธา เทวดามีอยู่จริงก็ต่อเมื่อนับถือ เทวดามีจริงอยู่ก็ต่อเมื่อ ใจเรารักและเคารพ เทวดาจะไม่มี ผีสางนางไม้ จะไม่มี ก็ต่อเมื่อเราหมดซึ่ง
ศรัทธา
ศรัทธาต่อกัน นั่นละ เข้าใจไหมลูกนี่คือสิ่งที่บอก
ลูก